แฟนคนล่าสุดโพสต์ ผกก.โจ้ เปิดวาร์ปแฟนคนปัจจุบัน ผู้กำกับโจ้ ดีกรีไม่ธรรมดา สร้างความฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งเมื่อมีข่าวเด้ง ผกก.เมืองจังหวัดนครสวรรค์ เข้ากรุ๊ปมีเงินล้านผู้ต้องหา ซึ่งผู้กำกับคนดังกล่าวไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็น ผตอ.สิทธิ สุทนผล ผกก.สภ.เมืองนครสวรรค์ หรือผู้กำกับโจ้ ที่ก่อนหน้านี้เคยมีนักข่าวเซอร์ไพรส์ขอเม พีชญ์นา สาขากรไปเมื่อ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากมีภาพหลุดว่าผู้กำกับโจ้เคยแต่งงานมาก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้ผู้กำกับโจ้จะออกมายอมรับว่าตนเคยแต่งงานกับเจน ศิสารัตน์ ตระกูลโซ ไฮโซสาวเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถหรูจริงๆ ไม่ใช่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสและตนและอดีตภรรยาได้เลิกรา